คันเว้าฮอดคูโบต้าสำหรับอ้อแอ้แล้วบ่ต้องห่วงเลยจ้า อ้อแอ้ยกให้เป็นคันที่ใช่ในใจเสมอ แต่ว่าอ้อแอ้ก็อยากได้ยินจากคนที่ใช้อีหลีคนอื่นอื่นว่าเพิ่นคิดคือกันบ่ จั่งซั้นมื้อนี้เราออกไปถามลุงลุงป้าป้าผู้เพิ่นใช้คูโบต้าแถวบ้านอ้อว่าเป็นหยังเพิ่นคือเลือกใช้คูโบต้ากัน ไปเบิ่งกันจ้า
อ้ออยากรู้ว่าอ้ายมีรถไถคูโบต้าจักคัน
รถไถคันหนึ่งครับ แล้วก็เป็นรถเกี่ยวคันหนึ่งครับ
อืม
ใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อกับแม่แล้วครับ อ่า เลาให้มาเป็นมูล ก็เลยผมก็เลยรับช่วง้ต่อครับ
โอ
ยกให้เป็นคันที่ใช้เลย
แล้วเป็นหยังคูโบต้าถึงเป็นคันที่ใช้สำหรับอ้าย
สำหรับเกษตรกรเราเนาะ คูโบต้าก็มีทั้งความคุ้มค่า
อืม
ความทนทาน อะไหล่แท้ก็หาง่าย ยามสิเอาไปเทิร์นน่ะ เขาก็ให้ราคาดีครับ
แล้วเรื่องงานซ่อมของคูโบต้านี่เป็นจั่งใดอ้าย
รถผมเสียเนาะ ผมโทรบอกจิ๊งเดียว แบบเขามาไวคัก เขาดูแลดีมาก ว่าแต่เรามีประกันหรือว่าบ่มีประกันเขาก็ยังดูแลดีอยู่
นี่ล่ะจ้า เป็นหยังคูโบต้าถึงเป็นคันที่ใช้ของเกษตรกรไทยเรา คูโบต้าเป็นคันที่ใช้สำหรับเกษตรกรไทยเยี่ยม
คูโบต้าเป็นคันที่ใช้สำหรับเกษตรกรไทย
อีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้คนแถวนี้เป็นเจ้าของรถคูโบต้าได้ง่ายเลย ไผก็ออกรถได้เท่าที่อ้อแอ้ถามมาก็ได้รู้ว่าคูโบต้าเพิ่นมีลีสซิ่งเป็นของเจ้าของ เดี๋ยวเราไปถามลุงลุงป้าป้าที่เพิ่นเคยขอสินเชื่อกับคูโบต้ากันจ้า
อยากรู้ว่าคุณลุงนี่เคยกู้กับคูโบต้าบ่
เคยเคยซื้อนำคูโบต้าสามคันนี่ทั้งรถเกี่ยวรถไถก็สองคัน
อืม กู้มาสามคันทั้งสามคันเลยบ่จ้ะ
กู้มาทั้งสามคันเลย
คูโบต้าลีสซิ่งนี่มันดีจั่งใด
คูโบต้ามีสินเชื่อเป็นของเจ้าของตัวดำเนินการขอสินเชื่ออย่างรวดเร็ว
เออ
ทันใจดี มีโปรแกรมให้เลือกหลากหลายมากมายให้ระยะเวลาผ่อนโดนนี่พ่อก็เลยมัก
โอ
คุณลุงก็เลยมั้ก
ผ่อนได้ตามใจเรา
ตามใจเฮา
ตามใจเราเลือกเลยก็เลยได้มาสามคันนี้เลย
อ่า อ่า สะดวกสบายดีไหม
อืม
ผู้ใดอยากได้ก็ไปเอาเด้อลิสซิ่ง
นี่ล่ะค่ะทุกคนข้อดีของคูโบต้าลีสซิ่ง
ถ้าไผแลกของกับคูโบต้าก็น่าจะรู้จักคูโบต้าแฟมิลี่หรือระบบสะสมแต้มของคูโบต้าที่ให้สมาชิกแลกส่วนลดหรือของรางวัลแจกบักหลายเลย ทั้งเสื้อ ทั้งหมวก ทั้งแก้วน้ำ นี่เลยจ้า แบบลุงคนนี้เลยจ้า เพิ่นก็สะสมแต้มกับคูโบต้าอยู่
คุณป้าได้สะสมคะแนนกับคูโบต้าบ่จ้ะ
สะสมอยู่จ้า
ได้คะแนนหลายบ่จ้ะ
ก็สะสมไปเรื่อยเรื่อยจ้า
แล้วการสะสมคะแนนกับคูโบต้านี่ มีข้อดีอิหยังแหน่จ้ะ
เอ้า ก็มีข้อดีหลายอย่างอยู่เดะ ป้าก็นำไปแลกหมวกแลกเสื้อ
อ๋อ
แล้วก็มีส่วนลดพิเศษหลายหลายอย่างนั่นแหมจ้า
นี่ล่ะจ้าข้อดีของการสะสมคะแนนกับคูโบต้า
หลังจากที่ได้ออกไปเว้ากับลุงลุงป้าป้าอ้ายอ้ายชาวคูโบต้าหลายหลายคน อ้อแอ้นี่ก็แฮ่งมั่นใจเดะค่ะว่าเลือกบ่ผิด บ่ว่าสิมุมใด เรื่องใด คูโบต้าก็เป็นคันที่ใช่อีหลี ลุงลุงป้าป้าเอื้อยเอื้อยอ้ายอ้ายที่กำลังอยากได้รถหรือเครื่องมือเกี่ยวกับการทำเกษตร ขอให้มั่นใจเลือกคูโบต้าได้เลยจ้า ส่วนผู้ใดมักอิหยังในคูโบต้าแหน่ มาแชร์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ให้อ้อแอ้ฟังแหน่เด้อค่ะ
คันที่ใช่ต้องคูโบต้า